สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เจอกันคลิปนี้อยู่อีกหนึ่งบ่อครับ อีกหนึ่งบ่อ บ่อนี้ ย้ายมาเมื่อวานนี้ครับ ย้ายมาตอน 3 โมง 3 โมง ครึ่งครับ 3 โมงครึ่งประมาณ3 โมงเช้าเลยครับ 3 โมงแลง 15 นาฬิกา 3 โมงครึ่งครับ มาเริ่มขุด แล้วก็มาต่ออีกเบอร์นี้ครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งครับ อัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ้งกัน บ่อนี้จะอยู่ที่ 1,800 คิว ลดขนาดครับบ่อนี้ลดขนาดพื้นที่บ่พอ ลดขนาดองค์ ดินบ่ค่อยดีครับดินบ่อนี่ดินอยากสไลด์อยากดินอยากพังอยู่เลยครับ แถวนี้ ที่ขุดมาข้างล่างนั้นพังลงไปเบิดแล้วครับเริ่ม ยุ่ยลงไปเบิดแล้ว มันเป็นดินทรายแล้วครับเป็นดิน จากได้ไหลครับดิน แถวนี้นี่ผมตกแต่ง ขั้นออกมาพร้อม เพราะว่าดินมันเละครับ ถ้าเกิดปล่อยไว้เกิดว่าฝนตกมานี่มันสิขึ้นแต่งขั้นบ่ได้ครับก็เลยขุดไปนำแล้วก็แต่งออกมาเลยครับ มุม มาจนถึงแบบนี้เลย เจ้าของเพิ่น ต้องการเอาดินขึ้นฝั่งเดียวเยอะๆครับฝั่งทางนี้ครับที่ผมกำลังอันนี้อยู่นี่ กำลังขุดขึ้นนี่ เลยบ่ได้แบ่งดินครึ่งนะครับแบ่งให้ดินหลายข้างหนึ่ง ได้ท่ออีกครับบ่อนี้ ต้องการความลึกอีกครับ เจ้าของเขาต้องการลึกครับจัดสุดบูม จักจะได้จักเม็ดครับนี่เบิ่ง น่าจะอยู่จัก3 เมตรกว่าๆแล้ว เกียบสุดบูมว่าสุดบูมก็ได้ครับ จัดสุดบูมเลย แต่ขุดมามีบ่อนี่แหละครับเป็น ดินที่บ่ค่อย ค่อนข้างจะบ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าขุดง่ายอยู่ครับแต่ว่ามัน อยากพังนะครับ ทุกบ่อนั่นจะ เป็นดินเหนียวที่ผ่านๆมา มีบ่อนี้ครับ แล้วก็มี3บ่อครับที่ผมเข้าไปขุไปจิ้มเบิ่งครับไปเจาะเบิ่งขุดบ่ได้ ต้องออกมาซื่อๆครับเดินลงเข้าไปเป็นกิโล2กิโลพุ่นเลยครับ ทางก็แคบ เข้าไป ต้องเดินกลับมาซื่อๆครับเพราะว่า ลงบ่ได้ครับมันมีน้ำแล้วก็มีนาไอเป็นอยู่ไร่นาเขาเจ้ามีเขามีหยังแล้วก็มีน้ำเยอะพร้อมครับขุด สามารถจะเข้าไปได้เลยลมรถจิ้มเบิ่งนี่คือจมบุกี้เลยครับ นี่ครับดินขุดขึ้นมาแล้วเละ ฝั่งนี้ก็คือ ขุดไปซ้ำหนึ่งแล้วผมก็จะ แต่งไปนำคือกันเลยครับนี่ก็ได้ นี่ก็เริ่ม ถอยเขามุมไว้แล้วครับ นี่ให้ ทุกท่านได้เบิ่งบ่อกันครับ มา ถ่าย อัพให้เบิ่งครับอัพ บ่อนี้ เกินครึ่งแล้วครับ เกินครึ่งไปแล้วครับบ่อนี้ เมื่อวานบ่าย 3 โมงครับกับมื้อนี้ อีกครึ่งมื้อ คาดว่าน่าจะเป็นมื้ออื่นครับจบ นะมื้ออื่นน่าจะจบครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ข้างหน้ารถกันอีกครับขุดต่ออีกก่อน จะไปขุดอีกครับ สิว่าเลิกบ่คู่บ่อกับแม่นได้ครับบ่อนี้ บ่อที่ขุดมานี่ครับดิน จะเป็นทรายแบบ จะออกเละๆเลย ตักอุ้มไล่กันไหลออกครับไหลออกข้างกีเบิด ดีในแต่น้ำบ่ไหลน้ำออกบ่แห้ง ถ้าน้ำออกหลายคือทุกบ่อนี่ จะลำบากนี่ ตักมาแบบนี้ครับไหลออกเลย เพราะผมเป็นคนมักตัก มัก เวลาแต่งคันกับแต่งยากดินแบบนี้ แทบจะติด ไว้จะของบอก เพราะมันเละแห้ง อยากให้เบิ่งภายในบ่อที่ สังเกตเบิ่งปลายกระบอกเด้อแทบจะ สุดปูนเลย แต่ว่าผมว่าเริ่ม จะเลิกว่าแทบทุกบ่อที่ผ่านๆมา ถ้าบ่มีหยัง ประมาณมื้ออื่นน่าจะจบครับ ถ้าล้มบ่เป็นหยัง ปัญหาหยังนะ น่าสิจบด้วยมื้ออื่น น้ำตักขึ้นมาหลายก็บ่ได้ แฮ่งเฮ็ดให้ตัวอื่นมันเละขึ้นบ่ กี้ก็ล้วนเลยครับดัง โดดน้ำแน่สลักดังเลย น้ำก็เป็นว่าพังลงไปแล้วครับ ดินตัวนี้บ่อนี้ บ่อที่ผ่านๆมาดินแบบบ่ดีไอ้ดินจะดีกว่านี้ดินเหนียว มีบ่อนี้เป็นดินทราย ขุดไปนำพังไปนำ ดีแต่ เดี๋ยวเฮ็ดสโลปไว้พอค่อยพังแต่ว่าก็บ่แน่ครับอาจจะพังตามหลังก็ได้เพราะข้างล่างมัน เริ่มแล้วครับเริ่ม มีรอยแตกรอยหยังแล้ว ดินหนานี่โอเค แต่ว่าดินสั่นนี่ สุดยอดในความเละเลย เวลาขึ้นแต่งขั้นนี้ เวลาขึ้นแต่งขั้นนี้ เดี๋ยวมือดึงเอานะครับเวลาเดิน ว่าถ้ารถบ่ไปครับ จมลงจมขี้ไว้ตรงนี้ คลิปนี้คือที่จบไปสักนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า คลิปนี้ไทย บอตัวนี้ให้เบิ่งครับยังบ่ทันได้ลงให้เบิ่งเลยบอนี้ตั้งแต่ มาอัปเดต งานบอให้ทุกท่านได้เบิ่งกัน สำหรับคลิปตัวนี้นะครับ บอนี้ เลยเครื่องไปแล้วครับ ถึงจะได้ถ่าย ทุกว่าผมจะถ่ายแต่ว่ามีบอนี้แหละ ถ่ายให้เบิ่ง โอเคครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ